สวัสดี Z Investor นะครับ ต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิกวันที่ 22 เมษายน 2564 มาฟังบรีฟสั้นๆ และเอาเวลาไปเทรด วันนี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูเลย ขอเริ่มกันที่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวแคนาดา นะ เมื่อวานนี้ที่แบงก์ชาติแคนาดา BOC ออกมานะครับ ประกาศอัตราดอกเบี้ยตอน 3 ทุ่ม นะครับ วันนี้ขอย้อนดูเมื่อวานก่อน เพราะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมาก นะ คือจริงๆตัวอัตราดอกเบี้ยครับ ตัว rate ที่ออกมา คือมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรอก มันก็ 0.25% เท่ากับเดิมนะ แต่นะครับ ถ้าใครเทรดสกุลนะครับ ที่มีแคนาดาอยู่ อย่างเมื่อวานที่เตือนไปว่าไม่ควรเล่นนะ เพราะถ้าเล่นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ นี่ นะครับ แท่งเบ้อเร่อเลยที่ร่วงลงมานะครับ เพราะว่าแคนาดาแข็งค่าขึ้น ไม่ใช่แค่ UCAD นะครับ แต่เป็นตัว GCAD ด้วย GCAD นี่ก็เหมือนกันเนี่ยนะครับ แท่งเบ้อเร่อเลย นะครับ ถามว่า เฮ้ย ทำไมมันถึงร่วงแรงขนาดนี้ในเมื่ออัตราดอกเบี้ยก็ออกมานะครับ เท่ากับที่คาดการณ์ อ่ะ ไปดูกันนะฮะขอคุยเรื่องนี้ก่อนเลยนะวันนี้ Bank of Canada นะครับ ตัดสินใจก็คือคงอัตราดอกเบี้ยนั่นแหละ แต่สิ่งที่มันเขาเรียกว่าเหนือความคาดหมายของนักลงทุนก็คือว่า Bank of Canada ออกมาแสดงท่าที hawkish ก็คือว่าออกมา ดูมั่นใจอ่ะ ดูเป็นมุมมองเชิงบวก ว่าแบบเศรษฐกิจจะกลับมาดีเร็วกว่าที่คาดการณ์นะครับ แล้วโอกาสในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็จะเร็วกว่าที่คาดการณ์ซึ่งมันสวนทางกับแบงก์ชาติทั่วโลกถูกไหมที่ว่าตอนนี้ทุกคนคิดว่าจะยังคงไม่ขึ้น ปล่อยไปก่อนโอ้อีก 2-3 ปีนะเพราะยังไม่น่าจะกลับมาดีได้เร็วอยู่ดีแบงก์แคนาดาโผล่มาเฉยเลยว่าเฮ้ยน่าจะดีได้เร็วนะครับพอเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เลยเซอร์ไพรส์นักลงทุนนะครับเนี่ยเขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยมีสิทธิ์นะที่จะเพิ่มขึ้นได้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเลย นะเพราะว่าเขามองว่ามุมมองเขาเนี่ยเศรษฐกิจต่างๆมันเริ่มimprove นะมันเริ่มดีขึ้นนะแล้วมันก็มีคำถามว่าแล้ว ธนาคารอื่นๆจะตามไหม นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยส่งผลกับแคนาดาแล้วอย่างที่เห็นนะครับเป็นมุมมองเชิงบวกทำให้แคนาดาเนี่ยแข็งค่าขึ้นอย่างทันทีหลังจากที่ Bank of Canada ออกมาประกาศนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคำถามมันคืออย่างนี้มากกว่าว่าโอเคแคนาดาแข็งค่า นะพุ่งขึ้นนะครับทุกตัวที่ตรงข้ามก็จะร่วงลงหมด นะครับคู่ที่ currency pair นะครับกับแคนาดา ทีนี้ตัวคำถามต่อมาคือว่าเอ๊ะ เนี่ยครับเขาก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าเอ้ยพอแคนาดาออกมาส่ง สัญญาณนะครับมุมมองเชิงบวกขนาดนี้เนี่ยกับเศรษฐกิจว่ามันจะ hawkish ขนาดนี้เนี่ยคำถามคือแล้วแบงก์ชาติอื่นๆล่ะจะยังไงหลังจากที่แคนาดาออกมาพูดเมื่อคืนนี้คือความฮาอยู่ตรงนี้คือแคนาดาออกมาพูดเมื่อคืนนะ วันนี้นะครับวันนี้ วันนี้วันที่ 22 นะ วันนี้จะมีอะไรที่ทุกคนเห็น Monetary Policy Statement นะครับก็คือยุโรปนะครับ European Central Bank เนี่ยก็จะออกมาพูด นะครับเกี่ยวกับ นโยบายการเงินอัตราดอกเบี้ยเอาง่ายๆมุมมองเศรษฐกิจและนึกภาพดิว่าอ้าวแบงก์แคนาดาเพิ่งพูดอย่างนี้เมื่อคืนวันนี้ยังไงเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีแบงก์ชาติอื่นๆตามมาอีกออสเตรเลียหรือจะเป็นคุณพาวเวลที่จะมีการถูกสัมภาษณ์อยู่แล้วเป็นประจำแล้วเขาจะให้มุมมองยังไงนึกออกไหมในเมื่อแคนาดาก็ออกมาพูดแบบนี้นะครับก็คงเป็นสิ่งที่นักลงทุนหลังจากนี้จะจับตาดูแหละเชื่อว่าจะจับตาดูกันพอสมควรเลยว่า มีความคิดเห็นยังไงกับแบงก์แคนาดาที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับเพราะถือว่าต้องบอกว่าสวนกระแสพอสมควรเลยนะพลิกล็อกเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าเมื่อวานจะไม่มีใครเจ็บตัวจากการที่ แคนาดานะครับแข็งค่าขึ้นอย่างทันทีขนาดนี้นะหวังว่านะครับเตือนแล้วนะ เมื่อวานนี้ในเช้านี้มีซิกโอเคเรื่องแรกจบไปต่อมาวันนี้นะครับก็แน่นอนว่าข่าวในตารางที่จะประกาศเนี่ยก็คือให้โฟกัสพุ่งเป้าไปที่นะครับตัวยูโรนะที่จะมีการออกมาพูดเกี่ยวกับ นโยบายการเงินนะครับของทางธนาคารกลางยุโรปตอน 6:45 แล้วก็ทุ่มครึ่งเป็น press conference นะครับออกมาแถลงข่าวเพราะฉะนั้นเตือนแล้วนะครับย้ำมาว่าต่อให้เราจะ คิดว่ามันขยับหรือไม่ขยับต่อให้เราจะคาดการณ์ยังไงก็ตามนะครับแต่โอกาสมันก็มีพลิกล็อกได้เสมอเหมือนแคนาดาอย่างที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะแล้วก็นิดหน่อยนะครับคือ unemployment claim ที่จะประกาศทุกสัปดาห์อยู่แล้วของทาง USD นะครับผู้ที่ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรก นะโอเคนี่คือสำหรับข่าวในตลาดนะครับไปดูตลาดหุ้นกันนิดนึงเมื่อวานนี้ก็ปิดบวกนะครับทั้ง3ดัชนีหลักๆเลยดาวโจนส์ S&P แล้วก็ NASDAQ ถามว่าปัจจัยมาจากอะไรจริงๆหุ้น Netflix ร่วงนะ Netflix ร่วงเยอะเลยแหละนะครับเพราะว่าลูกค้าลดลงอะไรเงี้ยนะครับก็นักลงทุนผิดหวังร่วงลงจริงๆควรพาให้ NASDAQ ร่วงแต่กลายเป็นว่ามีการช้อนซื้อกลับแบบเหมือนมันร่วงมาเยอะแล้วอ่ะนักลงทุนเลยช้อนซื้อกลับกัน นะครับก็กลายเป็นว่าอ้าวดันตลาดให้ขึ้นเฉยเลยจริงๆผมไปดูทรงกราฟมาแล้วเนี่ย ก็จริงๆกราฟเนี่ยมันก็ควรลงจริงๆนะถ้าพูดถึงตัวดัชนีต่างๆนะครับเพราะว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยมันก็เป็นแบบ แท่งเทียน ขาลงนะเหมือนทำ pattern จะกลับตัวลงแต่ที่ไหนได้เมื่อวานนี้นะครับมีแท่งสวนกลับขึ้นมานะครับตลาดขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นวันนี้มุมมองของดัชนีเลยก็คือ กลายเป็นว่าก็อาจต้องกลับหน้าลองดูนะครับว่าเผลอๆดัชนีจะมีโอกาสขึ้นต่อได้นะถ้าไม่มีอะไรแบบ มาพลิกล็อกผิดพลาดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ตอนนี้ฟิวเจอร์ยังเป็นลบอยู่นะครับเชื่อว่าน่าจะย่อกันก่อนแล้วเดี๋ยวคืนนี้ดูอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ข่าวในตารางภาวะตลาดหุ้นแล้วก็ข่าวนอกตาราง นะเดี๋ยวขอดูอีกว่ามีอย่างอื่นอีกไหม อ่ะอย่างอันนี้นะครับ US Economy Forecast ก็ออกมาบอกอีกว่า เฮ้ย น่าจะเติบโต fastest in nearly 40 year เลยครับ ตั้งแต่ในอดีตเนี่ย การขยายตัวของเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยของทางอเมริกาเขามองว่ามันจะขยายตัวได้เร็วที่สุดครับในรอบ 40 ปีกันเลยทีเดียวเนาะเอาแล้วไงนะครับ เริ่มมีมุมมองเชิงบวกกันเข้ามามากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็อย่างวันนี้นะครับ ECB นะจะมีการออกมานะพูดเกี่ยวกับนะความคิดเห็นนะครับ รายงานการประชุมต่างๆ ก็เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีแล้วกันว่าของจริงออกมาเป็นยังไง อันนี้เป็นแค่ preview เนาะ แล้วก็นิดนึงทิ้งท้ายนะครับนิวซีแลนด์นะครับจะออกมาออกกฎใหม่ นะเกี่ยวกับราคาอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับราคาบ้านต่างๆ เพราะว่ามันพุ่งขึ้นอย่างสูงในนิวซีแลนด์นะครับ รัฐบาลก็จะออกกฎต่างๆ มาควบคุมราคา ก็ ยังไม่ถึงกับกระทบราคา ค่าเงินนะครับนิวซีแลนด์อะไรมากนักนะ แต่ก็ ไปดูความแข็งอ่อนก็ไปอยู่ท้ายตารางกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เรามาระวังนิดนึงแล้วกันนะสำหรับนิวซีแลนด์โอเค สำหรับ US 10 year นะครับ yield bond ตัวนี้ ก็เมื่อวานนะครับ เหมือนเกือบจะขึ้นแต่ว่าร่วงลงต่อละ เพราะฉะนั้น มาถึงแนวรับช่วงประมาณ 1.529 แนวรับประมาณนี้เนี่ย 27 28 9เนี่ยประมาณนี้ ก็รอดูนะครับว่าจะผ่านรับนี้ได้ไหม ถ้าไม่ผ่านเนี่ย ยิวอ่อนลงต่อเนี่ยก็จะทำให้ทองมีโอกาสขึ้นได้นะครับ แต่ถ้า sideway อยู่ตรงนี้ วันนี้ทองก็อาจจะยังไปไหนไม่ได้มากนะ ถ้ากลับมาดู US Dollar Index ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ที่จะลงก่อนแล้วค่อยขึ้นหรือขึ้นก่อนแล้วค่อยลง เพราะฉะนั้นจริงๆ US Dollar วันนี้ทิศทาง กับตัว yield เนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมให้มุมมองไปเชิงบวกมากกว่านะ เป็นผลบวกกับทองคำเพราะว่า yield น่าจะมีโอกาสลงต่อ สำหรับสัญญาณของเราวันนี้นะครับ ก็ทองคำรอ buy แบบเบาๆนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องเบาๆเนาะส่วน GJ เนี่ย sell ได้ ไป GJ กันก่อนนะครับ GJ เนี่ย ก็เอางี้ละกันนะครับ ต้องบอกว่า GJ ตอนแรกเหมือนจะขึ้นไปได้ แล้วก็อยู่ดีก็ถูกตบลงมา 2 วันติดนะครับ สำหรับ ตัว ราคาเนี่ยนะครับถ้าเป็น time frame H4 เนี่ยก็คือลงมาอยู่ต่ำกว่า moving average 200 นะ แล้วก็ โมเมนตัมก็ดูว่าจะลงต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยให้มุมมองว่าวันนี้ GJ มีโอกาสที่จะนะครับ จริงๆมัน sell ได้เลยนะ ตั้งแต่แถว 150.625 จนถึง 150.399 ตรงนี้จริงๆราคามันก็เริ่มลงแล้วแหละนะครับก็ใครสนใจก็ลองดูพิจารณาตามได้นะ แต่เรามาระวังแล้วกันอย่าให้หลุด 150.967 ไม่งั้นมันจะกลายเป็นกลับไปเป็นขึ้นต่อได้นะครับเป้าอยู่ที่ 149 นะครับจุด417 ตรงนี้นะสำหรับ GJ มุมมองก็คือหลักๆเนี่ยครับก็คือว่า มีสัญญาณใน time frame day เนาะแล้วก็ดูแล้วอยู่ใต้นะครับ moving 200 ใน time frame H4 นะครับโมเมนตัมก็เลยยังดูว่าน่าจะลงต่อได้อีกหน่อยนะไปที่ด้านล่างมีโอกาสอยู่ มาถึงทองคำเมื่อวานเราบอกว่าให้เราดูความชัดเจนนะครับก็ มีการขึ้นทะลุ 1790 ขึ้นมาได้แต่ว่ายังไม่ทะลุ 1,800 ซึ่งก็น่ากังวลอยู่ว่าจะทะลุไหมนะ 1,800 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าดูจากโมเมนตัมทั้งในส่วนของแรงซื้อทองคำที่ยังคง รักษาทรงได้ดีอยู่ขาขึ้นนะครับรวมไปถึงว่ายิวมีโอกาสอ่อนลงวันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยให้น้ำหนักไปทางขาบายมากกว่านะโดยที่ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะมีการย่อลงมาแรงๆก่อนไหมนะที่ประมาณ1784จนถึง1776ถ้าลงมาแถวนี้แล้วไม่หลุดนะครับแล้วมีการซื้อกลับเนี่ยก็น่าสนใจนะครับที่จะบายทองคำนะ ปิดจริงๆเป้ามันค่อนข้างใกล้แหละรอบนี้คือ 1,800 หรือเต็มที่ก็คือ 1,815 นะครับจริงๆเป้าที่ผมมองว่ามีโอกาสไปถึงคือ 1,815 นะ น่าจะขึ้นถึงตรงนั้นได้อยู่แต่ว่าจะย่อจะอะไรกันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องรอดูนะครับ โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้ามันจะหลุดรุนแรงเนี่ยมันไม่ควรหลุดลงมาต่ำกว่า 1785 นะครับไม่อย่างนั้นนี่หลุดทั้ง trend line ทุกอย่างเลยนะ ระวังแล้วกันนะครับโอเค นะครับสำหรับเช้านี้มีซิกในวันนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากติดตามทั้ง2ช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube พิมพ์ว่า ZFX Thailand นะครับกดไลค์กด Subscribe และถ้าเป็นใน YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ